สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกันมาตลอดทุกคลิปเลยนะคะ วันนี้ยังไงเสียต้องออกหน้าออกตาออกโรงกันชัดๆเลยค่ะว่าต้อง save แม่โสระพีค่ะ ไม่ว่าใครจะคิดว่าเป็นไม้อะไร ไม้ท่อนนี้เป็นไม้อะไรไม่เป็นไรค่ะ FC คอมเมนต์ว่าไม่ว่าจะไม้อะไร แต่เรานับถือเราศรัทธาแล้วท่านให้โชคให้ลาภ เราก็ไหว้ได้ค่ะ ฉะนั้นขอออกตัวแรงๆว่า save แม่โสระพี เนื่องจากวันนี้ได้โชคเต็มๆ 95 จากแม่โสระพี แล้วก็เลิกติดดวงตาองค์พญานาคที่เวลา 15.19 นาฬิกาก็ได้ 15 อีกนะคะ เป็นบุญเป็นกุศลเป็นลาภเป็นวาสนาของแอดจริงๆค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ตอนนี้ท่านทนายรัชพล ได้ออกโรงลั่น ชัดๆเลยค่ะว่า ยังไงก็ไม่เชื่อว่าจะสามารถออกหมายจับ คนที่ เป็นคนร้ายในการฆ่าน้องชมพู่นะคะ เพราะว่า ยังไม่มีการพูดจาอย่างเป็นทางการจากนายตำรวจ ไม่มีการฟันธงจากใครทั้งสิ้น ยกเว้นจากนายอัจฉริยะคนเดียวเท่านั้นที่พูดออกมาคนเดียวเปล่าๆว่า จะสามารถออกหมายจับคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ทนายก็ขอโทษนะคะ นายอัจฉริยะไม่ใช่ทนายค่ะ ไม่รู้ว่าใครแต่งตั้งว่าเป็นประธานชมรมต่อต้านอาชญากรรม หรือว่าตั้งเองก็ไม่ทราบ แต่ได้เรียกตัวเองว่าอย่างนั้น แล้วก็ออกไปช่วยทำคดีหลายคดีมา ถูกบ้างผิดบ้าง แต่กรณีน้องชมพู่เนี่ยยังไม่เคยถูกเลยสักครั้งค่ะ แล้วยังมี การพลาดที่ไปกล่าวถึงบุคคลอื่นทำให้เขาเสียหาย จึงถูกฟ้องร้อง ซึ่งจะขึ้นศาล ในวันที่ 19 มกรานี้เองนะคะ FC อดใจรอนะคะ วันที่ 19 อีก 2 วันเองเราจะได้รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นายอัจฉริยะ ขอโทษ ตื่นเต้นไปหน่อยค่ะ เพราะว่าได้ลาภมาได้โชคมาเต็มๆจากแม่โสระพี จะพูดต่อว่านายอัจฉริยะ จะไปเจอกันที่ศาลหรือไม่ หรือว่าจะขอประนีประนอม แต่ว่าการดิ้นครั้งสุดท้ายในการขึ้นไปที่บ้านกกอก เหมือนจะทำให้ ผู้ฟ้องรู้ว่า เอ้ย เราไม่กลัวนายนะ เรามาแล้วนายกล้าฟ้องก็ฟ้องไป เรามีเรื่องต่อ ท่านผู้ชมโปรดติดตามชมอย่ากระพริบตาเลยนะคะ เหตุการณ์ต่อไปคราวนี้มีให้ตื่นเต้นแน่นอนค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ